สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี PFC ด้วยนะคะ นี่ก็น้องมาอยู่ที่ไหนนะคะ ก็เป็นที่ป่าไม้นะคะ ก็ตอนนี้น้องจะไปที่ในไร่นะคะ ทุกคน ไปเอาอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็คือไปเอาโถนะคะ เป็นโถดิน โถดินนี้ใช่ไหมคะ ไปเอาโถนะคะ ก็จะไปถอนโถนะคะ ก็วันนี้เราไปชมดูกันเลยนะคะ ว่าจะปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ ก็มีอะไรไว้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไร มีหน่อด้วยนะคะ ทุกคน มีหน่อไม้ด้วยนะคะ นี่ ก็เป็นข้างเหนือวัดนะคะ ที่วัดบ้านหินนะคะ ทุกคน นี่เป็นวัดบ้านหินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็จะมาแก่โถดินนะคะ แก่ไม่ใช่ ไปถอนโถดินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหญ้าหมดแล้วนะคะ ไม่ เป็นรอยนะคะ เป็นไร่อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นวัด เดี๋ยวขึ้นไปดูนะคะ ขึ้นมาถึงนี่ก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นถั่วดินนะคะ ทุกคน นี่เป็นต้นมันนะคะ ปลูกข้าวโพดไว้ด้วยนะคะ ต้นข้าวโพด เดี๋ยวเราไปช่วยเขานะคะ ไปถอนถั่วดิน เดี๋ยวเราไปดูที่ในไร่กันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ตอนนี้ ปีนี้ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ก็ไม่เหมือนปีเมื่อปีนั้นนะคะ ปีนี้ปลูกไว้นิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรแล้วนะคะ วันนี้มาไร่นะคะ ทุกคน ก็อยู่แต่บ้านก็เหงาๆ ก็เลยมาเอาถั่วนะคะ มาถอนถั่วนะคะ จะเป็นบนรอยอย่างนี้นะคะ ที่ใน นี่โถดิน โถ เป็นต้นมันหมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่ว เมื่อกี้น้องพูดให้กี้ จะเอาอย่างนี้ออกด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมันนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ทุกปีเลยนะคะ ก็ไม่เอาไปขายนะคะ ก็เอาไว้กินเองนะคะ ที่ได้ถั่วนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ในหมู่บ้านนี้เองนะคะ ที่ในหมู่บ้านบ้านหินเองนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่แต่บ้านนะคะ มาทำงานนะคะ นี่ มาเอาถั่วนี่นะคะ อันนี้ก็ถ้าไปเอาต้มกินก็จะอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าต้มไม่กินไม่หมดก็จะเอาไปตากแดดไว้นะคะ ตากแดดไว้แล้วก็มาแกะเปลือกมันก็เอามาปลูกอีกก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะปลูกทุกปีเลยนะคะทุกคน ก็ปีนี้ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ก็ปลูกนิดนึงนะคะ ก็ปลูกพอกินเองนะคะ ที่ไร่นี้ก็จะปลูกอันโถนี้ แล้วก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดไว้ด้วยนะคะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ก็จะได้แค่นี้เองนะคะ ยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน นี่ก็มีอยู่นะคะ ดูวิวมันสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นวัดบ้านหินนะคะทุกคน ถ้าไม่มีโควิดอย่างนี้ก็ อันเนี้ย คนไทยเขาอย่างนี้ก็มาทำบุญอยู่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าอาวาสเขาอย่างนี้นะคะ คนไทยอย่างนี้นะคะ ก็มาทำบุญที่วัดนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นโควิดก็เลยไม่ได้มานะคะ นี่ อันนี้ก็อันเขาเพิ่งสร้างใหม่เองนะคะ เพิ่งสร้างใหม่เองนะคะ นี่ก็จะกลับไปกินข้าวก่อนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาทำอีกนะคะ ก็จะไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยมาทำนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น้องก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเลยนะคะ วันนี้ก็มาถอนโถทั้งวันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เที่ยงแล้วนะคะ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะชมวิวมันก่อนเลยนะคะ ก่อนจะลาพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ ก็จะเป็นวนดอย วนดอยอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ ไม่เห็นเลยเนาะ จะเป็นวนดอยอย่างนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย